ร่วมประชุมเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวใหม่เชื่อมโยงเส้นทางจังหวัดตราด จันทบุรี ระยอง และจังหวัดชลบุรีที่สวนนงนุชพัทยา ในวันนี้สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือสสปน.ร่วมกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดงาน MICE Business Roadshow เส้นทาง Eastern Coastal Economic Riviera โดยมีว่าที่ร้อยตรีอเนกนุรักษ์รองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายรัตนชัยสุทธิเดชานัยผู้แทนประจำภาคกลางและภาคตะวันออกสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ นางอำไพศักดานุกูลจิตสไลวินสกี้ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปราจีนบุรี นายภูริวัฒน์ ลิ้มถาวรรัตน์ผู้ช่วยประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายขจรเดชอภิชาติตระกูลผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยาเข้าร่วมประชุมจัดงานดังกล่าวเพื่อนำไปจัดทำเป็นแพ็กเกจสำหรับการประชุมขออภัยครับ เพื่อนำไปจัดทำเป็นแพ็กเกจสำหรับการประชาสัมพันธ์ซึ่งมีผู้เข้าร่วมประชุม 80 ท่าน โดยแบ่งการจัดงานออกเป็น 2 ช่วง ช่วงที่ 1 Business Matching โดยมี seller ประมาณ 30 หน่วยงาน 40 ท่าน และช่วงที่ 2 การเสวนา Debrief Creative New Destination Eastern Coastal River CVTE ร่วมผู้เข้าประชุมประมาณ 80 ท่าน นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้กล่าวต้อนรับคณะผู้เข้าร่วมประชุมเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวเวียดนามกัมพูชารวมถึงนักท่องเที่ยวชาติอื่นๆที่สนใจ โดยเชื่อมโยงเส้นทางจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีจังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรี โดยได้อธิบายถึงความพร้อมของสวนนงนุชพัทยานอกจากจะมีความสวยงามของสวนในฐานะที่เป็น1 ใน 10 สวนสวยที่สุดในโลกและมีสวนสวยมากกว่า 40 สวน ซึ่งน่าตระหนักถึงการดูแลสุขภาพซึ่งสวนนงนุชพัทยาได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เราจึงมีสวนเกษตรปลูกผักอินทรีย์เพื่อนำมาประกอบเป็นอาหารให้กับลูกค้ามีสวนสมุนไพรซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่สำหรับคนรักสุขภาพและมีคลินิกการแพทย์แผนไทย ทั้งนี้ในการจัดการประชุมเสวนาจัดขึ้นณห้องประชุมสวนลอยฟ้า 2 สวนนงนุชพัทยา ซึ่งตอบรับทำตามโครงการพัทยา Move On ภายใต้มาตรการความปลอดภัยด้านสุขอนามัยตามมาตรฐาน SHA บวกและ Safe Travels ที่ได้รับการรับรองจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นิวส์ 24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน